สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปัดนะคะจะมาชมดอกไม้สวยๆค่ะ นี่ก็เรียกดอกอะไรนะลูก เขาเรียกว่าดอกดาวกระจายค่ะ มีสีเหลือง ก็สีม่วงสีบานเย็นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เช้าๆมานะคะตื่นมาอากาศสดใสนะคะเพราะว่ามาชมดอกไม้นะคะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้แม่ขาก็มาขอ ดอกไม้เนาะ มาขอดอกไม้จากน้องหนิงนะคะนี่แล้วก็เอาไปเอาไป เอาไปเลยนะเอาไปปลูกนะคะมันขึ้นแบบไหนคะลูก มันใช้อะไรปลูกคะ อ๋อมันใช้เม็ด เราเม็ดมันอยู่แบบไหนนะไม่ได้แม่เรียกไปปลูกได้เนาะ อ๋ออย่างนี้ค่ะ โอเค แล้วก็เราก็เอามาทำแบบ นี้เนาะ ได้เยอะเลยเนาะ นี่ต้นมัน อ่าใส่ถุงเลย น้องหนิงใจดีจังเลยนะคะให้
ยายตูนให้ยายปัดนะคะ ไหนลูกเอาอันไหนตรงไหนอีกคะ ดอกสวยจังเลยน้องหนิงเขาเรียกว่าดอกดาวกระจายเหรอคะลูก
ค่ะ
ดอกดาวกระจายมีสีเหลือง
สีชมพู
สีชมพูสีม่วงสีบานเย็นเนาะ เออแต่ว่าสีเหลืองนี่มันจะเป็นชั้นๆเนาะ สีบานเย็นเป็นชั้นๆไหมคะลูก
สีบานเย็นเป็นชั้นเดียว
อ๋อเป็นชั้นเดียวนะคะ โอเคมันก็จะมีอย่างนี้นะ นี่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 เดี๋ยวนี่ไงพอมันเป็นดอกแล้วมันก็จะเป็นเนี่ยเป็นเป็นเม็ดอย่างเงี้ย สามารถเอาไปปลูกเอาไปโรยได้เนาะ เราก็ไปโรยโรยตามพื้นมันก็ขึ้นเองเหรอคะ เนี่ยค่ะตามพื้นก็ขึ้นเองเนาะ โอเค บ้านใครมีบ้างคะทักทายกันมาได้นะคะ สวยงามมากเลย โอเค วันนี้พามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามครูปัดด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะคะวิธีการปลูกเป็นยังไงนะคะ เนี่ยน้องหนิงก็จะสาธิตให้ดูเนี่ยเห็นไหมเป็นต้นๆอย่างเงี้ย อืมต้นเล็กเนี่ยน้องหนิงก็เก็บมาให้นะเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สวยนะคะ อ่า สวยงามมากเลยค่ะ บางที่เขาก็ขายนะคะต้นอันนี้ใช่ไหมคะ อืมแต่อันนี้มาบ้านน้องหนิงน้องหนิงบอกว่าเอาไปเลย น้องหนิงใจดีน้องหนิงให้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูปัดด้วยนะคะช่อง Rawadee Arunrat ค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ